เรียนมาก็ตั้งเยอะแต่ทำไมยังเทรดทำกำไรไม่ได้สักทีนะครับ ใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย คือผมจะบอกครับว่ามีหลายคนครับประมาณแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่เรียนมาหลายอาจารย์มากๆนะครับ ติดตาม YouTube มาแทบจะทุกๆช่องเลย ติดตามเพจมาเยอะมากๆเลย ลงเรียนหมดกันเป็นแสนเป็นล้านนะครับ แต่ก็ยังทำกำไรไม่ได้สักทีนะครับ keyword มันคืออะไรนะครับ ผมจะมาไขให้มันกระจ่างสักทีเลยนะครับ จริงๆครับหลักการของการเทรดแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีแค่เทคนิคอย่างเดียวนะครับ หลายๆ คนให้ความสำคัญกับเทคนิคเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเทรดด้วยเทคนิคนี้เสร็จปุ๊บลุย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 ทำทำทำเรียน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 เสร็จปุ๊บพอเทรดกำไรสักหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเทรดทำกำไรไม่ได้เทคนิคไม่ดีดีกว่าเปลี่ยนเทคนิคหรือว่าเรียนเพิ่ม แล้วก็วน loop อยู่อย่างงี้ครับก็ยังเทรดไม่สำเร็จสักทียังไม่ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำสักที หรือเรียนไปอย่างเดียวเลยนะครับ หลักๆเลยนะครับที่ผมได้แกะ pattern ของหลายๆ คนมาเลยนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับตัวผมเองนะครับในอดีตนะครับเคยเผชิญเรื่องนี้อยู่นะครับก็เลยจับ keyword ได้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วเนี่ยเทคนิคการเทรดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เทคนิคอย่างเดียว มันเลยทำให้ผมเนี่ยครับออกสมการนะครับเรื่องนี้ขึ้นมาเลยก็คือเรื่องของ สาม ปัจจัยสำคัญของการเทรดเลยเทคนิคเนี่ยนะครับบนโลกใบนี้มันมีเยอะมากๆเลย แล้วทุกคนก็รู้จักเทคนิคแต่ทำไมมีเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของบนโลกใบนี้ที่เทรดทำกำไรได้ เพราะถ้ามันมีเทคนิคเป็นแค่ปัจจัยเดียว ทุกคนก็คงจะรวยกันหมดทั้งโลกไปแล้วเผอิญว่าเทคนิคไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญต่างหากปัจจัยสำคัญนะครับแบ่งออกไปทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกนั่นก็คือเรื่องของเทคนิคไม่ว่าจะเป็นเทคนิค Elliott Wave Demand Supply เอส เอ็ม ซี อาร์ ที เอ็ม ไอ ซี ที เทคนิคอะไร Wyckoff หรือว่าอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกคนก็ศึกษามาหมดแล้ว แต่ทำไมบางคนเทรดได้กำไร บางคนยังทำกำไรไม่ได้ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เทคนิคครับ งั้นแสดงว่าอะไรครับ ปัจจัยสำคัญที่สองหรือที่เราต้องจัดการคือเรื่องของการ money management ครับ หรือว่าการ เอ็ม เอ็ม นั่นเอง ซึ่งการ เอ็ม เอ็ม หรือการ money management เนี่ยของผมนะนะครับ แบบ simple simple เลย นั่นก็คือการ เอ็ม เอ็ม ที่เราจะต้องเข้าเทรดในทุกๆไม้ให้ความเสี่ยงเท่าๆกัน หรือแม้กระทั่งการ เอ็ม เอ็ม ที่ดู win rate กับ อาร์ อาร์ สังเกตไหมครับว่าการเทรดเนี่ยมันจะมี เอ็ม เอ็ม ใช้ risk ต่อ reward ค่อนข้างสูงมากๆเลย แต่ win rate มันต่ำหรือแม้กระทั่งนะครับ win rate สูงมากๆเลย แต่ว่า อาร์ อาร์ เนี่ยจะได้น้อย อาร์ อาร์ คือ risk ต่อ reward ระยะทำกำไรกับระยะขาดทุนที่มันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่ เราสามารถที่จะควบคุมเรื่องของ อาร์ อาร์ ให้มันสอดคล้องกันกับ risk ต่อ reward ได้ และใช้ความเสี่ยงในการเทรดเท่ากันในทุกๆไม้ สาม ส่วนนี้นะครับมันสอดคล้องกันใน เอ็ม เอ็ม นะ หนึ่ง อาร์ อาร์ risk ต่อ reward อันที่สองนะครับก็คือ risk per trade ความเสี่ยงในการเข้าเทรดในทุกๆไม้ที่เท่าๆกัน อันที่สามนั่นก็คือ win rate ครับสามส่วนนี้ต้องสัมพันธ์กัน สมมุตินะว่าเรามีเทคนิคที่ดีแล้ว แต่พอร์ตมันยังไม่โต ยังทำกำไรไม่ได้ ให้เรามาดูว่าทั้ง สาม ส่วนที่อยู่ใน เอ็ม เอ็ม เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า มันมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันผิดสังเกตหรือเปล่า เฮ้ย ออกความเสี่ยงไม่เท่ากันทุกไม้ไหม win rate เราพยายามรีด win rate ให้มันสูงสูงเราต้องการ อาร์ อาร์ สูงด้วย เราต้องจัดการยังไง win rate ต่ำจังเลย แต่ว่า อาร์ อาร์ ได้สูง เสียบ่อย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ เพราะมีส่วนที่ สามสำคัญมากๆ และคนติดส่วนที่ สาม เยอะที่สุดแล้ว เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือเรื่องของ เอ็ม เอ็ม กับเทคนิคใช่ไหมปัจจัยสำคัญอันที่ สาม นั่นก็คือเรื่องของ mindset ครับ mindset ของผมนะ ไม่ใช่ mindset ธรรมดาทั่วไปเลย มันคือเรื่องของการจัดการอารมณ์ตัวเองครับ คุณสามารถแยกระหว่างอารมณ์กับการเทรดออกให้ได้ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะแยกอารมณ์ออกจากการเทรดได้ คุณไม่สามารถจับอารมณ์ได้ การเทรดของคุณจะมีอารมณ์เข้าไปร่วมด้วยเสมอครับ อารมณ์โกรธ อารมณ์โลภ อารมณ์ตกรถ อารมณ์เสียใจ อารมณ์นอย ทะเลาะกับที่บ้าน เทรดเสียไปลงกับคนในบ้าน ไปโมโหกับคนในบ้าน หรือแม้กระทั่งทำงานอยู่ คนที่ทำกิจการอยู่นะครับ เจอลูกน้องทำงานไม่ได้ดั่งใจ เสร็จแล้วมันลงที่พอร์ต หรือแม้กระทั่งคนที่แบบเป็นคู่รักกันนะครับ อาจจะมีปัญหากัน หรือว่าแม้กระทั่งมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน สุดท้ายเอาอารมณ์ตรงนั้นกลับมา แยกไม่ถูก เอาอารมณ์ตรงนั้นมาลงกับที่พอร์ตทำให้การตัดสินใจนั้นเพี้ยนไปทันที นั่นแสดงว่า mindset ของผมนะครับที่คุณต้องจัดการเลยก็คือเรื่องของการจัดการอารมณ์ตัวเองครับ คุณต้องเข้าใจตัวเองครับ จัดการอารมณ์ตัวเองเป็นรู้เท่าทันตัวเองครับ เคยไหมที่แบบเฮ้ยเทรดไปแล้วสักพักหนึ่งหมดไฟไม่อยากจะเทรดแล้ว มันเป็นเพราะอะไรครับ เป้าหมายมันไม่มีแรงจูงใจครับ ไม่มีแรงจูงใจมากพอที่ทำให้คุณสามารถที่จะสู้กับอารมณ์ตอนที่คุณเสียบางครั้งเนี่ยคุณเทรดเสียหนึ่งครั้งสองครั้งติดต่อกันคุณโอเคงั้นฉันออกจากตลาดแล้วทำไงให้ไม่เกิดอารมณ์นั้นเกิดซ้ำขึ้นมาทำยังไงที่จะรับมือกับการฝึกฝนระหว่างทาง รับมือว่าเฮ้ยระหว่างที่คุณกำลังเทรดอยู่เนี่ยคุณทำกำไรอยู่เนี่ยทำยังไงที่จัดการให้มันเสถียรระยะยาว เพราะการเทรดเราไม่ได้เข้ามาเพื่อจะหวังกำไรในวันสองวัน เราต้องการเทรดทำกำไรให้มันเปลี่ยนชีวิตจริงๆสำหรับใครที่ติดตามผมจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเทรดมาแบบหลายปีมากๆเลย ซึ่งผมก็เทรดแล้วผมก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยมานานมากๆแล้ว ช่วงระหว่างที่ผมฝึกฝนเนี่ยมันมีอะไรระหว่างทางให้เราต้อง work ต่อเยอะมากๆเลย นั่นคือสิ่งสำคัญที่ทำไมผมต้องให้ความสำคัญกับ mindset มากที่สุดเลย เพราะเทคนิคมันมีเยอะมากมายในตลาดเลย ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผ่านการ training นะครับเรื่องของ เอ็น แอล พี มานะเรื่องของ Hypnosis ด้วยได้ใบ certificate นะครับจากทางสหรัฐอเมริกานะครับทุกคนมั่นใจเลยครับว่าทุกเนื้อหาทุกขั้นตอนนะครับที่ผมได้มาถ่ายทอดทั้งเทคนิคการเทรดทั้งเรื่องของการจัดการอารมณ์ mindset การ money management เอ็ม เอ็ม นะครับที่ผมใส่เข้าไปในเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยควรจะได้เรียนอย่างเข้มข้นแน่นอน สาม ปัจจัยหลักสำคัญ Technical Money Management แล้วก็ Mindset นะครับสิ่งสำคัญคือการที่เรียนรู้ฝึกฝนและก็ทำซ้ำครับให้คะแนนเทคนิคการเทรดของตัวเองบ่อยๆ เป็นรีวิวทุกสัปดาห์ได้ยิ่งดีเลยนะครับคำนวณความเสี่ยงให้เท่ากันทุกๆไม้ การจัดการอารมณ์ตัวเองครับความมีวินัยฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเลย นี่ก็คือ trick นะครับจากผมนั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่ต้องการเนื้อหาที่ละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนเลย คนที่ยังไม่มีเทคนิคคนต้องการเรียนรู้เจาะลึกเนื้อหาอย่างเข้มข้น ต้องการให้เกิดผลลัพธ์เร็วยิ่งขึ้นเลยทางลัดนะครับต้องการที่ปรึกษานะครับต้องการ trick การเทรดไม่ต้องไปลองผิดลองถูกที่ไหนนะครับแล้วก็ได้เทคนิคเสริมด้วยนะครับและต้องการผลลัพธ์แบบนี้ครับนี่คือผลลัพธ์ทั้งหมดเลยนะครับที่ ผ่านการฝึกฝนมาทั้งหมดแล้วนะครับนี่คือปลายทางที่คุณได้เลย หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆในคลาสเรียนนะครับก็ได้เหมือนกัน และผมจะบอกนะครับว่าผมมีสิทธิพิเศษให้สำหรับทุกคนเลยจำกัดแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นกับคลาสเรียน Ultimate Trader Plus นะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้เรียนเลยนั่นก็คือเรื่องของเทคนิคเปลี่ยนรายย่อยให้เป็นรายใหญ่นะครับคุณจะได้เรียนตั้งแต่ day หนึ่งนะครับปลุกไฟฝังความเชื่อการเทรดในตัวคุณนะครับเรียนโครงสร้างราคานะครับ Expert Supply Demand Significant Zone นะครับเรียนเป็นทั้งหมดจุกๆเลยนะครับที่หก day นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าคุณจะได้เรียนอะไรบ้างนะครับนี่นะครับก็คือเป็นในคอร์ส Ultimate Trader Plus เนาะคุณจะได้นะครับสารบัญการเรียนแบบนี้เลย ซึ่งจะเข้ามาตรงนี้คุณจะเรียนครับ day หนึ่งมีปฐมนิเทศ day หนึ่ง day สอง day สาม day ถึง day หกเลยนะครับ bonus class นะครับแล้วก็วิดีโอพาหาตัวอย่างกราฟทั้งหมดเลย แล้วก็การบ้านนะครับที่ผมจะให้ทุกคนส่งการบ้านด้วยเนาะไฟล์นะครับเก็บสถิติไฟล์คำนวณความเสี่ยงที่ทุกคนจะสามารถเอาไปคำนวณความเสี่ยงได้เนาะหลังจากนั้นสิ่งที่ทุกคนจะได้เนี่ยนะครับนั่นก็คือสารบัญการ coaching ครับก็คือเป็นการ coaching ทั้งหมด แปด ครั้งจุกๆเลยนะครับรวมระยะเวลาครับแต่ละการ coaching เนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเลยงั้นแสดงคุณจะได้การ coaching แบบจุกๆเลยนะครับซึ่งการ coaching เนี่ยเป็นการที่ผมเนี่ยพาดูปัญหาหน้างานของทุกๆคนเลยนะครับทุกคนสามารถที่จะเอาเข้าไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะพาติวย้อนหลัง trick ในการเทรดต่างๆ การ confirm นะครับหรือแม้กระทั่งสภาวะตลาดมันเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็จะมีการติวให้นะครับรวมถึงพาดูหน้างานจริงๆ เป็นวิดีโอครับรวมทั้งหมด สิบหก อี พี เลยนะครับที่เราจะได้เรียนกันอย่างจุกๆเลยสำหรับคอร์ส Ultimate Trader Plus เนี่ยนะครับทุกคนจะได้ checklist การเทรดนะครับหก checklist เนาะคอร์สนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะแต่พิเศษนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ตอนนี้เลยนะครับผมผมจะฟรีนะครับคอร์ส Trading for Beginner ให้สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานการเทรดเลย และกำลังจะตัดสินใจการเทรดอยู่แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับไม่ต้องกลัวเลยผมมีไม่ว่าจะเป็นคริปโตหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหรือว่า Forex ทองคำหนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่จะได้เรียนเลือกสไตล์การเทรดเลือกสินทรัพย์การเทรดการคำนวณความเสี่ยงให้ปลอดภัยได้กำไรมากที่สุด โอกาสทำกำไรของคุณมาถึงแล้วนะครับราคาทั้งหมดสิ่งที่คุณจะได้รับทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่พิเศษครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่และ ยี่สิบ สิทธิ์เท่านั้นนะครับผมเอาไปเลยราคา หกพันเก้าร้อย บาท สามารถพิมพ์ ซี เอฟ นะครับ ยู ที Plus ได้เลย และสำหรับคนที่ต้องการไปต่อให้ที่สุดเลยนะครับต้องการเทคนิคท่าไม้ตายการเทรดที่ทำให้คุณทำกำไรที่มากกว่า นั่นก็คือ Class The Greatest Trader Plus ผู้คนจะได้ทั้งหมด แปด checklist การเทรดเพื่อทำกำไรที่มากขึ้นนะครับผลึกคัมภีร์ความลับทำกำไรทุกสินทรัพย์ในทุกสภาวะคอร์สนี้นะครับเหมาะกับการเทรดทุกสินทรัพย์เลยท่าไม้ตายการเทรดมากกว่า สี่สิบ ท่าเทรดท่าเทคนิคที่สามารถที่จะ limit order โดยที่ไม่ต้องเฝ้าจอได้ แล้วก็เทรดกราฟเปล่าโดยที่ไม่ต้องมี indicator ก็ได้เช่นกัน สิ่งที่ทุกคนจะได้รับจากคอร์สนี้เลยก็คือตรงนี้นะฮะสารบัญการเรียนรู้นะครับทั้งหมด หก day นะครับรวม bonus class นะครับจะเป็นทั้งหมด เจ็ด day ตัวอย่างกราฟจริงนะครับที่ผมพาลงหน้างานเลยนะฮะแล้วก็มีการบ้านสรุปเนื้อหาต่างๆ ผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับไปตั้งเป้าหมายหรือก็ปลุกไฟ ทำยังไงก็ได้ให้คุณนะครับเทรดทำกำไรได้ในระยะยาวสารบัญการ coaching นะครับที่ผมเรียงไว้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งเลย แต่ละครั้งเนี่ยนะครับมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปทั้งนั้นเลยเนาะถัดไปนะครับที่ทุกคนจะได้คือเรื่องของการติวเนื้อหานะครับจะเป็นการตรวจการบ้านพาดูหน้างานจริง อธิบายกราฟตอนที่เราเจอหน้างานจริง ๆ เลยนะครับแล้วก็ trick การเทรดต่างๆ การ confirm หน้าเทรดทำกำไรหลายเท่าเลย รวมทั้งหมดนะครับ สิบหก อี พี เลยที่ทุกคนจะได้เรียนแบบจุกๆ แน่น ๆ เลย ซึ่งคอร์ส The Greatest Trader Plus เนี่ยครับคุณจะได้แปด checklist การเทรดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงสร้าง Market Structure คุณภาพโซนต่างๆ Significant Confirm Price Approaching Reaction Liquidity นะครับแล้วก็ Special Significant นะฮะสามรูปแบบ ราคาทั้งหมดนะครับของคอร์ส The Greatest Trader Plus เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ทั้งหมดทุกคนจะได้รับคอร์ส Ultimate กับ Beginner ไปด้วยเลย ซึ่งมูลค่าคลาสทั้งหมดนะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ทั้งหมดนี้นะครับ เฉพาะ ยี่สิบ สิทธิ์เท่านั้นนะครับ รับไปเลยราคานี้ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าใครอยากที่จะเจาะลึกแล้วก็ต้องการไปต่อเรียนรู้จริง ๆ หรือต้องการอยากที่จะดูผลลัพธ์การเทรดที่มากกว่านะครับ สามารถที่จะทักน้องแอดมินนะครับ ขอผลลัพธ์การเทรดของผม แล้วก็พี่ๆใน community เพิ่มเติมหรือว่าต้องการรายละเอียดคลาสอะไรเพิ่มเติม สามารถที่จะทักแอดมินได้เลย รับแค่ ยี่สิบ สิทธิ์เท่านั้น ถ้าใครสนใจ ยู ที พิมพ์ ซี เอฟ ยู ที Plus ใครสนใจ The Greatest พิมพ์ ซี เอฟ จี ที Plus ได้เลย จำกัดเพียง ยี่สิบ คนเท่านั้น ทักที่ ไลน์ แอดนะครับ Mixer Krisharlan แล้วเจอกันในคลาสครับผม